สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านนวินคาแคร์อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เราจะ มา ล้างรถนะครับ ซึ่ง ไม่ได้แกะเปลือกล้างมาสองปีแล้วตั้งแต่ออกรถเดี๋ยววันนี้เราจะมา ลองแกะเปลือกล้างกันดูว่ามันจะแกะยากแค่ไหน เราไปชมกันเลย
Okay.
ก็คือ
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นโดยการ แกะแฟริ่งด้านข้างออกก่อนนะครับ ดูดูแล้วก็น่าจะแกะแค่ตัวด้านข้างตัวเดียว
นี่ครับไม่ต้องห่วงพัง มีกิ๊บสำรองเป็นถุง
โอ้โห
เผื่อพังไง
อ๋อ ได้ครับ มันจะเข้ากันไหมพี่ เข้ากันได้ไหม
ได้มีทุกไซส์มีทุกไซส์ มันก็จะมีตัวเล็กของมัน แต่มีเกือบทุกไซส์ครบ
อันนี้พี่พานเจ้าของร้านนะครับ
มั้ง
ขับแปดเก้าเก้าอยู่ใคร
ห้าร้อยตัว
ขับบิ๊กไบค์อยู่ก็มาหาพี่เขาได้ มาล้างรถฟรีนะครับ
บอแม่นแล้ว
<laughs>
มีมีสติ๊กเกอร์นะวินคาแคร์นี่ล้างฟรี
เออ
นี่นี่นี่ประมาณนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ด้วยเขาว่า
อ๋อ
ใช่ไหม
โอเค เริ่มต้นก็โดยการถอดน็อตออกก่อนนะครับ
โอ้ย
รู้สึกว่าจะถอดยากนิดนึง
คือแข็งเถอะนะ เขาใส่กันค่ายไว้นึง อืม
ล่าสุดช่างทำเบ้าหลุดนะครับ
ออกมา ไม่ออกดิ
เรียบร้อย ช่างกู
คุณโซนแอกอยู่ อันนี้เราเกี่ยว
ออกแล้ว ดึงออกได้เลย
ฮะ
หรือเปล่า
จริงเว้ยแม่ติดไอ้ตรงนี้วะเนี่ย จริงมั้ง
ติดทะลุเกลียวข้างล่างหรือเปล่า
แตกซะเนาะนี่นี่นี่เห็นบ่วะ เนี่ย คือมันชิ้นเดียวกันบ่
ชิ้นมันเป็นชิ้นอีกชิ้นหนึ่ง มันคนละชิ้นกัน ใช่ละ
มันออกด้วยกันได้ไหมล่ะ
ตัวนั้นไปใช่ละ
นี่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 
ถ้า ไม่ถ้าเอาจริงๆอ่ะมันออกทั้งชุดนี้ก็ได้
ได้ไหมล่ะเพราะว่าตรงนี้มันติดน็อตตัวงั้นเนี่ยเนี่ย
เออถ้ามันออกทั้งชุดได้ก็เอาออกทั้งชุดเลยก็ได้
เอาทีละฝั่งก่อนได้ไหม ขอรูปเลยครับ ตอนเก็บชายแดน
อันนี้ก็ต้อง
ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก ข้างบน
ตัวนี้มันติดน็อตตัวด้วย
อืมใช่แล้วล่ะตัวเนี้ยใช่ละหกเหลี่ยมอ่ะ รถแรงมันจะไม่ต้องใช้น็อตครบ
หวายนี่สั้นเหรอ รอนานการมั่ง ถอดยากชิบหาย
จะไปหาเห็ดเลย
คิดถูกหรือคิดผิดไม่รู้ครับที่ถอดออกมา
วีละเทือกับพ่อ
ยังนึกอยู่เนี่ยตอนใส่กลับจะใส่กลับได้ไหมน็อตเยอะเกิน นี่ครับเริ่มออกแล้วครับฝั่งขวา เรามีวิวสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเขาได้ยิน
เอาเข้าเอาออกบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ดี
เฮ้ย
It's the motherfucking D O double G.
โอเคออกเรียบร้อยโอ้ย ชมหน่อย ข้างในนี่จะเป็นรอยแปะ สติกเกอร์ที่ไปแรปมานะครับช่างเอามาแปะไว้ข้างในเพื่อให้มันตึง
เอาสีใหม่เลยวันนี้เลยเปล่า
วันนี้สีใหม่เลยมีสีกระป๋องไหมพี่ ค่อนข้างจะเลอะเทอะพอสมควรนะครับยังไม่เคยล้างเดี๋ยววันนี้แหละจัดการ นี่มาดูสีข้างนอก ตึ๊บ นี่คือบางส่วนที่ถอดออกมานะครับเป็นอก อกไม่เต็มต้องหามาใส่เพิ่ม ต้องไปอัพซีซีอกหน่อยอกไม่เต็ม นี่คือฝั่งขวานะครับ เรียบร้อย ช่างได้ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ คิดไม่ผิดเลยที่ทานมาด้วยผมว่าแล้วมันต้องชอบรื้อ โอ้ฝั่งนี้จะ เหมือนกันนะครับสติกเกอร์
ไม่เอาฟองน้ำออกก็ไล่เบาไล่เบา
เฮ้ยไม่ได้กันความร้อน
ไล่เบาไงพี่พานเนี่ย เอาเอาฟองน้ำออกนะมีลดน้ำหนักหมด
นี่คือชิ้นส่วนแฟริ่งด้านข้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ปีกย่อยเดี๋ยวรอล้าง
เอาหัวออกได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ อันนี้ก็ล้างแบบนี้เลยไม่ต้องเอาออกเยอะเดี๋ยวเอาเข้าไม่ได้ สองปีที่ซื้อมาไม่เคยถอดล้างเลยครับวันนี้วันแรก คิดไม่ผิดที่ชวนมันมาด้วยกะว่างานนี้นี่แหละให้มันมารื้อให้แต่ไม่รู้ว่าตอนเอาเข้าจะเข้าได้หรือเปล่า
เออแล้วไอ้นี่ เนี่ย
เออ
ปัญหาเนี่ยอันนี้หลุดออกมาทั้งเบ้าเลย
ถึงวางงานแล้วต้องถอดนี่ออกก่อนไหม
ฮะจะล้างอันนี้ด้วยบ่
ฮะ
ล้างอยู่บ่
ฮะน้ำยาบ่มีหรอก
อ๋อ
ไปยังสั่นละเบื้องต้นเขาถอดอันนี้ออกมาก่อนปะ
ไอ้นี่บ่
เนี่ย บอยสอดมาเสียบใส่นี่
อ๋อเออ
เดี๋ยวเขาลอกสติ๊กเกอร์นี่ออกก่อนถิ่มแมงเลย ลอกสติ๊กเกอร์ผู้สนับสนุนออกก่อนครับพอดีเขาไม่จ่ายตังค์ละ หมดสัญญา ในการเป็นสปอนเซอร์
ว่าเทียนบ่
<laughs> หัวเทียนบอด อืมแต่ไว้ สแตนที่พานนี่แหละ
จังหวะ
โอเค
มันเป็นยางไง
นี่ครับไม่ได้ล้างสักทีก็ สกปรกมากตรงสเตอร์หน้า
หอยเปื่อยสเตอร์แลนด์เป็นอย่างไร
<laughs> ใครมีเวลาก็หมั่นเอาตอนออกมาล้างหน่อยนะครับไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอันตรายต่อโซ่ได้ ทำให้โซ่จกปก
เฮ้ย
นี่หลังจากถอดแฟริ่งแล้วเราก็ทำการขัดคอท่อนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ถอดมันขัดไม่ถนัด โดยใช้น้ำยาขัดคอท่อ มันก็ออกอยู่นะแต่ว่าวิ่งไปสักพักคิดว่ามันก็คงดำเหมือนเดิม ฝั่งนี้ยังไม่ขัดนะ ดำมาก อันนี้คือขัดแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ขัดส่วนฝั่งขัดแล้วมันจะเงาเงาหน่อย โอเค
Two thousand years later.
อ่ะหลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเป่าให้แห้ง เป่าด้วยเช็ดด้วย ก็เหมือนล้างปกติทั่วไปนะครับ เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยประกอบกัน เดี๋ยวพาไปดูชุดแฟริ่งที่ถอดแล้วก็ล้างนะครับ นี่เช็ดแห้งเรียบร้อย สะอาดเงาวิ่งเดี๋ยวรอเคลือบ จริงๆล้างออกมาถอดออกมาล้างปีละครั้งก็ยังดีนะครับ อันนี้ผมออกรถมาสองปีแล้วก็ยังไม่เคยถอดออกมาล้างสักที เดี๋ยววันนี้ได้โอกาสก็เลยจัดหน่อยมีทีมงาน คอยช่วยเหลือ แต่ตอนแรกรู้สึกมันจะเจอปัญหาไปนิดนึงนะครับเบ้าหลุด <laughs> หาวิธีแก้ไขเอา อันนี้ออกกาเซเว่นแล้วมารับจ็อบล้างรถแล้วครับ
ครับ
โอ้โหขยันมาก คนขยันไม่มีวันอดตาย พอดีเมียมันเยอะครับก็เลย
ไม่มีเงินผ่อนรถ
<laughs> เมียเยอะก็ต้องหาเลี้ยงเมียให้มันครบทุกคนนะครับ รูปหล่อกระดองงาม
เลี้ยงเมีย สิบคน
อาหกสูบครึ่ง
และลูกๆอีกยี่สิบคน
อันนี้คือคนในกลุ่มตั้งฉายาให้นะครับเพราะว่า ผมขี่ช้าไม่ทันเขาเขาก็เลยบอกผมใช้สูบครึ่ง อันนี้ชื่อกลุ่มนิคมแล้วก็ชื่อตัวเอง ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์กลุ่มนะครับกลุ่มนิคมธรรมดาที่ไหนแล้วก็สายบันเทิง
ติดหอดตรงไทยแล้วเหรอ
ฮะ
ติดหอดหมองไทยแล้วเหรอ
อ๋อ
ตรงไทย
ติดแล้วสติกเกอร์เหลือเอามาติดตรงไข่ครับ
ตรง
นี่ถ้าจะเต็มระบบต้องถังกระถังกระท้ายด้วย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังดีกว่าพี่
ถังท้ายเบาะ
ขนาดถอดแค่นี้ยังปวดหัวแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบกันนะครับ ระหว่างนี้พาไปชมแปดเก้าเก้า สัญญาณส่งมารู้สึกจะ คันนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะ
เออ
หาเกียร์ว่างไม่ค่อยเจอ สวยงามครับ รถเจ้าของร้าน เฮ้ชื่อร้านเขานวินคาแคร์อยู่ข้างโรงพยาบาลบ้านค่ายนะครับใครสนใจก็มาล้างได้
มันจะมี
บริการเป็นกันเองครับเจ้าของร้านใจดี
วางกระดาษลังข้างล่าง
เจ้าของร้านใจดีไหมครับ
ดีครับ
เจ้าของร้านใจดีไหม
เอ่อเชิญมาใช้บริการได้ครับ ขอบคุณล่วงหน้าก่อนนะครับ
สาวๆล้างฟรี
ล้างฟรีครับ เดี๋ยวบริการรับส่งรถถึงบ้าน
โอ้โห โอ้โหสุดยอดหาได้ที่ไหนครับแบบนี้ นอกจากคนเจ้าชู้
โรแมนเนี่ย
อ่ะหลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยถึงขั้นตอนประกอบ นี่คือตัวอะไรครับช่างเจ๋ง
อืม
ตัวบังโซ่เฉย
มันยืดหดได้ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ
ได้พี่
มันเป็นพัดมันเป็นยาง
เออ นั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
โอเคชิ้นแรกเรียบร้อยผ่านไปด้วยดี
แล้วก็
นี่ชิ้นเจ้าปัญหาขอขอชมการแก้ไขหน่อยนะ
คุณจะมาหา เทปกาวแป๊ะไว้ก่อน
เทปเก่าแปะน็อตไว้ที่จริงต้องใช้น็อตใส่ฝั่งนี้ แต่มันยัดเข้ารูเดิมไม่ได้ก็เลยแปะไว้ข้างหลัง
เดี๋ยว จัดการทีหลัง เซ็นไว้ก่อน นะจ๊ะ
นึกนึกขึ้นได้ตอนไหนค่อยมาทำ มาเดี๋ยวมาใส่แฟริ่งกัน หลังจากใส่เจ้าปัญหาไป
ดูของก็พูดเลย
โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยประกอบคืนร่างเดิม ตอนแรกก็กังวลว่าจะน็อตจะเหลือหรือเปล่าสรุปไม่เหลือนะครับเพราะว่าคนประกอบอาศัยจังหวะเผลอโยนทิ้ง <laughs> เจ้าของรถจะได้สบายใจ โอเคเรียบร้อยเคลือบเสร็จเรียบร้อยใส่แฟริ่งเสร็จเรียบร้อยก็
ตามเช็ด
ไม่เคลือบยางหรอ
เช็ด ให้มันเงาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เออเคลือบหน้ายางให้แกหน่อยสิ
แต่ยางไม่ต้องล็อกเดี๋ยวมันลื่น
ไม่มันจะได้สวยๆเหมือนยางรถยนต์ไง
<laughs>
ยางรถยนต์เขายังแบบเช็ดหน้ายงหน้ายางนะปอกแก้มแก้มยาง
มอไซค์ไม่ต้องเดี๋ยวยางลื่น
ฟาวเช็ดเดอร์
โอเคเรียบร้อย
เอาอะไรเช็ดอะพี่
สองพัน
สวยงามครับ มาใช้บริการได้ เฮ้ยท่านั้นไม่ได้ เรียบร้อยสวยงาม
เออสะบัดสะบัดเออเอาสายไปลูดเช็ด
โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเสร็จสิ้นทุกกระบวนการแล้วนะครับ นี่ใหม่กริ้ง ใครที่อยู่แถวนี้อยากใช้บริการก็มาได้นะครับเจ้าของร้านใจดี เดี๋ยวดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ มี แซด เอ็กซ์ หก อาร์ แล้วก็ แปดเก้าเก้า จอดอยู่ข้างหลังนู่น
อ๋ออันนี้มาใช้บริการบ่อยครับ
<laughs>
มาใช้บริการเทพ
ไม่ล้างก็มานั่งเล่นได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ